สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ค่ะ วันนี้หวันมีเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าวิลลี่สมิธวอร์ดนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้ามีหนังเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ชื่อแปลกๆ ชื่อฝรั่งเศสนะคะ ชื่อว่าเลมิสลาฟนะคะ ใครเคยดูเรื่องนี้นะคะ จะเห็นว่ามีช็อตหนึ่งนะคะ เป็นช็อตตอนเริ่มต้นที่พระเอกของเรื่องนะคะ ได้เข้าไปขโมยขนมปังนะคะ เพื่อที่จะเอามาประทังชีวิตรอดนะคะ แต่ว่าการขโมยขนมปังของเขาเนี่ยทำให้ทหารนะคะก็จับตัวเขาไปนะคะ แล้วก็ติดคุกอยู่เป็น 10 ปีเลย ซึ่งเรื่องราวแบบนี้นะคะเกิดขึ้นจริงกับผู้ชายที่ชื่อวิลเลียมสมิธวอร์ดนะคะ เขาอยู่ที่เท็กซัสค่ะ เขาได้ทำการขโมยซี่โครงหมูนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ซ่อนไว้ในเสื้อโค้ทของเขานะคะ แต่พอพนักงานจับได้นะคะ เขาก็เลยขู่พนักงานนะคะว่า เนี่ยเขาพกมีดนะคะ แล้วก็ขู่พนักงาน แล้วก็จะทำร้ายอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยโดนจับนะคะ แล้วก็ศาลเนี่ยก็ตัดสินเขาโดยการที่ดูพฤติการย้อนหลังของเขานะคะ ก่อนหน้านั้นเขาเคยขโมยหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ เคยพยายามปล้นนะคะ เคยพกอาวุธนะคะ แล้วก็ขโมยอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลย ทีนี้พอรวมกับการขโมยซี่โครงหมูแล้วเนี่ย เขาเลยโดนโทษจำคุก 50 ปีนะคะ ซึ่งถ้าเขาจะได้ทันบนเนี่ย เขาจะต้องติดคุก 1 ใน 4 ของโทษที่เขาได้รับ อัยการเขตที่เท็กซัสนะคะ เขาก็พูดว่าหลังจากคดีนี้นะคะ ตัดสินไปแล้วนะคะ เขาก็บอกว่า จริงๆแล้วโทษเนี่ยก็รู้สึกว่าหนักไปกับการที่ขโมยซี่โครงหมูนะคะ แต่ว่ากฎหมายก็เป็นกฎหมายนะคะอัยการก็อยากจะรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายไว้ ก็เลยจะต้องให้โทษกับวิลลี่สมิธวอร์ดไปตามนั้นนะคะ ในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะคะ อยู่ในอิสยาห์บทที่ 30 ข้อ 18 นะคะ ได้พูดถึงว่าพระยาเวห์นะคะ ทรงรอคอยที่จะเมตตาท่าน เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงลุกขึ้นเพื่อกรุณาพวกท่าน เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม ทุกคนที่รอคอยพระองค์ก็เป็นสุข หลายเรื่องราวรอบๆตัวเรานะคะ อาจจะมีคนที่ทำผิดแบบที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ควรได้รับการอภัย หรือว่าตัวพวกเราเองก็ตามที่เรามี ความผิดต่างๆนะคะที่ซ่อนอยู่ไว้ในชีวิตหลายครั้งเราก็ยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่เราทำหรือว่าซ่อนความบาปผิดของเราไว้นะคะแต่พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าพระเจ้ารอที่จะเมตตากรุณาต่อเรารอที่จะยกโทษกับความบาปผิดต่างๆที่เราทำอยู่นะคะไม่ว่ากฎหมายบ้านเมืองนะคะจะ เป็นยังไงก็ตามนะคะในสังคมด้วยตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราก็จะต้องรับโทษอยู่แล้วตามความผิดของเรานะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งอยากให้เชื่อมั่นไว้ได้ว่า พระเยซูนะคะเป็นผู้ที่มาทำการคืนดีให้เกิดขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะยกโทษให้กับพวกเราถ้าวันนี้เรา รู้แล้วว่าพวกเรามีความบาปผิดที่ซ่อนอยู่นะคะขอให้ ลองอธิษฐานกับพระเจ้าดูนะคะแล้วก็ขอการอภัยโทษจากพระเจ้านะคะและพระเจ้าพร้อมที่จะ ดูแลพวกเราแล้วก็ นำพาเรากลับมาสู่ทางที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ฝากอธิษฐานเผื่อวิลเลียมสมิธวอร์ดนะคะไม่รู้ว่าเขาจะได้รับการปล่อยตัวเมื่อไหร่นะคะก็ขอให้เขาอยู่ในคุกแล้วก็สามารถใคร่ครวญคิดเนาะแล้วก็กลับตัวกลับใจได้แล้วก็เผื่อว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้เจอกันบนสวรรค์นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะกับรายการ Cereal ใส่ไข่ค่ะพบกันใหม่ได้ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้สวัสดีค่ะ